วันนี้ค่ะเพชรจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดต แล้วก็ติดตามความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีนสัญชาติไทยนะคะ ล่าสุดค่ะก็มีผลการทดสอบออกมาให้เราได้ติดตามกัน วัคซีนแต่ละชนิดจะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
เริ่มกันที่วัคซีน Chula-Cov สิบเก้า ชนิด mRNA ของจุฬาค่ะ หลังได้มีการทดสอบในมนุษย์ ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรมผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เปิดเผยค่ะว่า การทดสอบในอาสาสมัคร สอง กลุ่มได้แก่กลุ่มอายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี และกลุ่มอายุ ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบห้า ปี ฉีดวัคซีน สอง เข็มห่างกัน สาม สัปดาห์ ผลเบื้องต้นในกลุ่มอายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปีพบว่าวัคซีนกระตุ้นภูมิได้ดี ไม่พบอาการข้างเคียงที่รุนแรง อาการที่พบได้แก่เป็นไข้ อ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อ หนาวสั่น และมักจะพบภายหลังการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง อาการจะดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ แต่ก็ยังคงจะต้องติดตามผลความปลอดภัยในประชากรที่มีจำนวนมากขึ้นขณะที่ภูมิคุ้มกันต่อโควิด สิบเก้า แต่ละสายพันธุ์นะคะ พบว่าหากเป็นอู่ฮั่นภูมิจะสูงขึ้นมาก แต่ถ้าเป็นเดลต้าพบว่าภูมิลดลงแต่ก็ยังรับมือได้ ส่วนในกลุ่มอายุ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปียังอยู่ระหว่างการทดสอบ คาดว่าจะทราบผลเบื้องต้นในกลางเดือนหน้า ขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างหารือกับอย.เพื่อเตรียมการทดสอบในมนุษย์ระยะที่สองต่อไปในขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมขยายกำลังการผลิตวัคซีน และคาดว่าจะสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนให้กับบริษัท ไบโอเน็ตเอเชียจำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนระดับอุตสาหกรรมในประเทศได้ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาวัคซีน Chula-Cov สิบเก้า รุ่นที่สอง ที่ตอบสนองต่อเชื้อไวรัสกลายพันธุ์อีกด้วยค่ะ
แล้วคำถามต่อไปแล้วป้องกันข้ามสายพันธุ์ได้ไหมในคนก็จริงครับ อันนี้ก็ทำที่แลบอาจารย์อนันต์อีกนะฮะ wild type ได้ พันสองร้อย เดลต้าตกลงไปก็จริง ก็ยังได้อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยค่าเฉลี่ยที่ เก้าร้อย กว่า แล้วก็ drop ลงไปมากหน่อยก็เบต้าแกมมาแต่ก็ยังอยู่ในเกินเกินเกณฑ์ แต่เกณฑ์เบื้องต้นตัวนี้ยังไม่ที่ยอมรับทั่วไป แต่เป็นที่ทีมออกฟอร์ดทำมาจาก breakthrough ของ infection ของ Oxford ก็พบว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังสูงเป็นที่น่าพอใจ T-cell response ก็ดีมากนะครับ
มาต่อกันที่วัคซีนใบยาค่ะ เป็นวัคซีนชนิดโปรตีน subunit ขณะนี้ได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพความปลอดภัยและความเป็นพิษในสัตว์ทดลองเรียบร้อยแล้ว โดยระหว่างการพัฒนาได้มีการปรับสูตรวัคซีนให้สามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือน ล่าสุดอยู่ระหว่างการทดสอบในมนุษย์ระยะที่หนึ่ง โดยได้เริ่มฉีดให้กับอาสาสมัครจำนวน สี่ ราย ยังไม่พบข้อกังวลด้านความปลอดภัย ถัดมาเป็นอีกหนึ่งวัคซีนที่หลายคนให้ความสนใจค่ะ คือวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบพ่นจมูก Adenovirus-based พัฒนาโดย สวทช.
นายอนันต์จงแก้ววัฒนาศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติได้เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้ระหว่างทดสอบในหนูทดลองชนิดพิเศษพบว่าวัคซีนแบบพ่นจมูกป้องกันการติดเชื้อในปอดค่อนข้างดีส่วนผลการศึกษาเบื้องต้นกรณีสายพันธุ์เดลต้านั้นการนำส่งไวรัสแบบฉีดพ่นจมูกอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจทั้งส่วนบนและส่วนล่างได้เช่นกัน สำหรับวัคซีนอะดิโนไวรัสนะคะขณะนี้ได้ผลิตระดับอุตสาหกรรมโดยจะขอขึ้นทะเบียนกับ อย.เพื่อทำการทดสอบเฟสหนึ่งตั้งเป้าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มทดลองในมนุษย์ค่ะ
พอเราไปดูปริมาณไวรัสในบริเวณของของจมูกทางเดินหายใจส่วนบนและทางในปอดเนี่ยแล้วก็พบว่าทางการฉีดทั้งสองแบบดีทั้งคู่นะครับแล้วก็ฉีดจมูกเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อในปอดเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือตัวเลขตัวเลขที่เป็นตัวแอนติบอดีนะครับที่เรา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 ให้ทาง AFRIMS ซึ่งเป็นเอ่อ collaborator ของเราในการวัดเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มสีเขียวนะครับคือกลุ่มที่ฉีด ไอ เอ็น ไอ เอ็น สองเข็มก็คือจมูกสองเข็มเนี่ยมีปริมาณแอนติบอดีต่อไวรัสที่เป็นไวรัสที่เรา โควิด สิบเก้า เนี่ยครับค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ดูดูเหมือนจะสูงกว่ากลุ่มที่เป็นตัวที่ฉีดเข้ากล้ามสองเข็มซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับจะสอดคล้องกับตัวที่เราทำการทดลองในในในหนูขาวนะครับในห้องแลบของเราเองแล้วก็พบว่าการฉีดเข้าจมูกสองเข็มเนี่ยก็จะมีการสร้างแอนติบอดีอีกชนิดหนึ่งก็คือ ไอ จี เอ ซึ่งอยู่บริเวณเยื่อเมือกเนี่ยสูงเช่นเดียวกันนะครับบริเวณจมูกเอ่อบริเวณในปอดของหนูเนี่ยพบว่าสามารถที่จะน่าจะมีปริมาณที่สูงพอที่จะสามารถ neutralize ไวรัสได้ก็จะเป็น Data อีกตัวหนึ่งที่เราจะบอกว่าการนำส่งไวรัสที่เป็น Adenovirus vector แบบฉีดพ่นเข้าจมูกนะครับอาจจะเป็นหนึ่งวิธีที่น่าจะป้องกันการติดเชื้อได้ค่อนข้างดีในในทางเดินทางเดินหายใจส่วนบนและส่วนล่างนะครับ
อีกหนึ่งวัคซีนที่จะพาไปติดตามความคืบหน้าก็คือวัคซีน เอช เอ็กซ์ พี จี พี โอ แวค จากองค์การเภสัชกรรมค่ะ เป็นวัคซีนที่พัฒนามาจากไวรัสนิวคาสเซิล ทำให้สามารถเพิ่มจำนวนโปรตีนส่วนหนามของไวรัสโคโรนาจากการเพาะเลี้ยงไวรัสในไข่ไก่ฟักได้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่องค์การเภสัชกรรมสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในการผลิตค่ะ ผลการทดสอบในมนุษย์ระยะที่หนึ่ง อาสาสมัครจำนวน สองร้อยสิบ ราย พบมีผลข้างเคียงในระดับน้อย และก็สามารถหายเองได้ อาการทั่วไปที่พบได้แก่ปวดบวมบริเวณที่ฉีด อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ วัคซีนสามารถกระตุ้นภูมิได้ดี ส่วนภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์ต่างๆ ภูมิมากสุดได้แก่สายพันธุ์อู่ฮั่น รองลงมาคืออัลฟา เดลต้า และเบต้าค่ะสำหรับวัคซีน เอช เอ็กซ์ พี จี พี โอ แวค อยู่ระหว่างเตรียมทดสอบในมนุษย์ระยะที่สอง คาดว่าจะสามารถทำการทดสอบในมนุษย์ระยะที่สามได้ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะสามารถขอขึ้นทะเบียนวัคซีนได้ในไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีนสัญชาติไทย ซึ่งจะยังคงเดินหน้าทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ค่ะได้มีการตั้งเป้านะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัคซีนเหล่านี้จะทยอยออกมาให้คนไทยได้ใช้กันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการสุขหยุดโรคค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมรายการสด รวมถึงคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ